นะพบกับผมอีกแล้วใน เกม Minecraft นะครับ อันนี้เป็นแมป Five Nights at Freddy ของ น่าจะภาคสามมาแหละ เราดูจากตรง นี้แล้วนะ Steam ทางออกเหรอ ใช่ป่ะ ผมอ่านไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะ นี่ นี่เป็นทางที่น่ากลัวที่สุดนะเฮ้ย ไอพวกผีเด็กกับชอบ แต่ผมว่านะ ทางที่ดีผมขอขึ้นดีกว่านะ คือผมขึ้น คือผมจะขึ้นยังไง นะ อืมนี่ไง ผมจะขุดดินมากบไว้ตรงนี้นะ แปะ เอาดินจากตรงนี้ เอามานี่ แปะแปะแล้วก็ แปะแล้วก็แปะ มันแปะไม่โดนนะครับ โอ๊ยจะ โอ๊ยจะ อ๋อนี่ อ๋อ แปะ แปะไว้ เราลงมาจากทางนั้นใช่ไหม เราลงมาจากทางนั้นอย่างนั้นเราก็ต้อง ขึ้นทางอันนี้ได้สิครับ ใช่ไหมครับเราลงมาจากทางนั้นนะ โอ้ชื่อ ขออนุญาตทุบนะ ขออนุญาตทุบนะ ก็ ทิ้งแบบตรง เฮ้ย ใครมาทิ้ง สงสัยจะมี น่าจะมีคนเข้ามานะครับ ผมแต่งตัวเป็นไอหัวแดงนะฮะ อืม แบบ ไฟ ไนท์ แอท เฟ็ดดี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ